เรามีข้อมูลชุดหนึ่งอยู่ตรงหน้านะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า Aura Clearing Subtle Energy Mandala คือพอเห็นคำว่า Aura Clearing ก็พอจะเดาทางได้แหละว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการชำระล้างพลังงานอะไรสักอย่าง แต่พอเห็นภาพประกอบที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตซับซ้อนๆกับสีพาสเทลสวยๆแล้ว มันก็เกิดเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่า นี่มันคืออะไรกันแน่
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าแนวคิดเบื้องหลังภาพนี้คืออะไร แล้วกลไกที่เขาอธิบายไว้นี่มันทำงานยังไงกันแน่ แล้วทั้งหมดนี้มันนำไปสู่เป้าหมายอะไร จากข้อมูลที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ มันคือการสำรวจรอยต่อที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ระหว่างเรื่องของพลังงานที่มองไม่เห็น รูปทรงเรขาคณิตที่มีความหมาย ไปจนถึงเรื่องคลื่นความถี่ของสี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกนำมารวมกันเพื่อเป้าหมายเดียวเลยครับ คือการสร้างสภาวะที่เรียกว่าความสมดุลและความโปร่งเบาให้กับคนเรา
อืม ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลย ภาพ Aura Clearing นี้ ถ้าจะให้คำนิยามแบบแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะคะ มันคืออะไรคะ
ถ้าจะสรุปให้สั้นที่สุดนะครับ มันคือสนามพลังงานที่ถูกออกแบบมาเพื่อฟอกสนามพลังงาน คือในเอกสารก็อธิบายว่าตัวภาพเนี้ยถูกเข้ารหัสด้วยคลื่นความถี่ที่ทำหน้าที่เหมือนกระแสแสง ที่จะค่อยๆเข้าไปชะล้างพลังงานที่มันหนักๆขุ่นมัว หรือที่ตกค้างอยู่ในสนามพลังงานชีวภาพรอบตัวเรา หรือที่เราเรียกกันว่า biofield นั่นแหละครับ
โอเค ฟอกสนามพลังงาน ฟังดูเป็นนามธรรมนิดหน่อยนะคะ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมคะ เหมือน เหมือนเราไปอาบน้ำให้ตัวเรา แต่ครั้งนี้เป็นการอาบน้ำให้กับพลังงานรอบๆตัว เพื่อล้างเอาความเครียดสะสม หรืออารมณ์เก่าๆที่มันเกาะติดอยู่ออกไปทำให้รู้สึกโปร่งขึ้น เบาขึ้น ใช่ใช่แนวคิดแบบนั้นไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงมากเลยครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เขาเน้นย้ำเลยก็คือ กระบวนการนี้ไม่ใช่การใช้แรงไปผลักพลังงานที่ไม่ต้องการออกไปนะ ไม่ใช่การต่อสู้
อ๋อ
แต่เป็นการสร้างสภาวะที่เรียกว่า สนามแห่งความบริสุทธิ์ขึ้นมารอบ ๆ ตัวเรา แล้วก็ปล่อยให้สนามเนี้ยค่อย ๆ ปรับคลื่นพลังงานที่ไม่สอดคล้องให้มันสลายไปเอง
อ๋อ
เหมือนเราเอาน้ำสกปรกไปเจือจางในน้ำบริสุทธิ์จำนวนมหาศาล สุดท้ายมันก็จะสะอาดไปเองโดยธรรมชาติครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะไปขัดถูแรงๆ ก็แค่สร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดมากๆ จนความสกปรกมันอยู่ไม่ได้เอง
ใช่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้แหละที่อยากจะเจาะลึกจริง ๆ ว่า แล้วไอ้สนามแห่งความบริสุทธิ์ที่ว่าเนี่ย มันสร้างขึ้นมาได้ยังไง ในข้อมูลพูดถึงคำว่า radial scalar geometry ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโครงสร้างเดียวกับสนามพลังที่แผ่ออกมาจากหัวใจตอนที่เรารู้สึกถึงความรักบริสุทธิ์ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เริ่มจะซับซ้อนแล้ว มันคืออะไรคะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือหัวใจของกลไกเลย สิ่งที่เรียกว่า biofield reset หรือการ reset สนามพลังชีวะเนี่ย มันเกิดขึ้นผ่านโครงสร้างที่เรียกว่า สนามสมมาตรคู่ หรือ bidirectional field symmetry
สนามสมมาตรคู่ อืม ฟังดูซับซ้อนจังค่ะ มันเหมือนกับการหายใจเข้าออกพร้อมกันไหม หรือ หรือเหมือนน้ำพุที่พุ่งขึ้นแล้วก็ไหลกลับลงบ่อในเวลาเดียวกันทำให้เกิดการหมุนเวียนทำความสะอาดตัวเองตลอดเวลา
ใช่เลย การเปรียบเทียบเรื่องน้ำพุนี่ชัดเจนมากครับ ลองนึกภาพเส้นรังสีทุกเส้นในภาพมันดาล่าที่แผ่ออกจากจุดศูนย์กลางนะครับ มันคือการจำลองการไหลของพลังงานที่ขยายตัวออก และในขณะเดียวกันก็มีการไหลย้อนกลับเข้าหาศูนย์กลางไปพร้อม ๆ กัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งการไหลเวียนสองทิศทางที่สมดุลแบบนี้แหละครับ ที่เขาบอกว่าเป็นลักษณะของการฟอกพลังงานโดยธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
มันสร้างการหมุนเวียนที่ไม่สิ้นสุด แล้วก็ทำความสะอาดตัวเองอยู่ตลอดเวลา และมันยังมีอีกกระบวนการหนึ่งที่ทำงานคู่กันไปนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า decoherence correction
Decoherence correction
ครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าเข้าใจถูก นี่มันเหมือนกับว่า ความเครียดในชีวิตประจำวัน มันทำให้เพลงส่วนตัวของเราเพี้ยนไปจากวงออเคสตราของโลก แล้วภาพนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องตั้งสาย ที่คอยจูนให้เรากลับมาเล่นได้เข้าจังหวะกับธรรมชาติอีกครั้ง เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ ใช่เลย คือในสภาวะปกติเนี่ย สนามพลังงานของเราจะสั่นพ้องหรือเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กโลกอย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอความเครียด ความกลัว หรือมีบาดแผลทางอารมณ์ คลื่นพลังงานของเราจะเริ่มสั่นไม่ตรงจังหวะ หรือเกิดความบิดเบี้ยวทางเฟสขึ้นมา
อืม
กลายเป็นพลังงานที่ถูกกักเก็บ แล้วก็ติดขัดอยู่ตามจุดต่างๆ ในออร่าของเราครับ
แล้วภาพ Aura Clearing ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนคลื่นอ้างอิงที่สมบูรณ์แบบ พอสนามพลังงานที่เพี้ยนไปของเราไปเจอกับคลื่นนี้ มันก็เลยถูกดึงให้กลับมาเข้าจังหวะที่ถูกต้องโดยอัตโนมัติ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เมื่อพลังงานจากภาพนี้สัมผัสกับสนามพลังชีวิตของเรา คลื่นที่เคยบิดเบี้ยวไป จะค่อยๆ ถูกเตือนให้กลับเข้าสู่จังหวะเดิม
ค่ะ
ไม่ใช่การบังคับนะครับ แต่เป็นการค่อยๆ ชักนำกลับมา ซึ่งผลลัพธ์ก็คือความรู้สึกเบา โปร่ง แล้วก็ใสขึ้น ที่เป็นผลมาจากการที่พลังงานที่เคยติดขัด ได้กลับมาไหลเวียนอย่างอิสระอีกครั้งหนึ่ง
โอเค กลไกทางรูปทรงเรขาคณิตนี่ซับซ้อนและน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ว่าแต่แล้วสีพาสเทลเนี่ยภาพล่ะคะ มันไม่ได้มีไว้แค่ให้ดูสวยงามสบายตาใช่ไหม มันดูจงใจมาก
ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแน่นอนครับ แต่ละเฉดสีคือเครื่องมือที่ทำงานเฉพาะทางของมันเลย ในเอกสารนี้แจกแจงไว้ชัดเจนมากครับว่า แต่ละสีมีความถี่ที่สอดคล้องกับการฟื้นฟูในแต่ละส่วนของร่างกายแล้วก็พลังงาน
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การเลือกสีที่ดูสบายตา แต่เป็นการออกแบบทางวิศวกรรมแสงโดยเฉพาะเลย ที่ทุกเฉดทุกตำแหน่งมีความหมาย เข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือวิศวกรรมแสงเลย อย่างสีม่วงอ่อนในภาพ เขาบอกว่ามันเป็นคลื่นความถี่ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมไพเนียล แล้วก็คลื่นสมองระดับอัลฟา ซึ่งจะช่วยให้สมองเราสงบลง เข้าสู่โหมดที่ผ่อนคลายและมีสมาธิได้ง่ายขึ้น
เหมือนเป็นสีที่ช่วยเคลียร์ความคิด
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนสีเขียวอ่อนจะเน้นไปที่การสร้างความสมดุลให้กับสนามพลังงานบริเวณหัวใจโดยตรง ช่วยให้เกิดความรู้สึกสงบ แล้วก็สมดุลทางอารมณ์
ค่ะ
และสุดท้ายคือสีทองอ่อนที่เหลือบชมพู อันนี้จะทำงานกับโครงสร้างพลังงานของระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะเลยครับ
โห นี่มันลึกซึ้งกว่าแค่การมองสีแล้วรู้สึกดีนะคะ มันคือการใช้ความถี่ของแสง เพื่อสื่อสารกับระบบต่างๆ ของร่างกายโดยตรงเลย
ใช่ครับ และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกขั้นก็คือ สีเหล่านี้ไม่ได้ถูกวางเรียงกันแบบสุ่มๆ แต่ถูกจัดวางซ้อนกันตามลำดับค่ามุมของฟิโบนัชชีหรือ Fibonacci Sequence
Fibonacci sequence
ครับ ซึ่งเป็นรูปแบบทางคณิตศาสตร์ที่พบได้ทั่วไปในธรรมชาติ เพื่อสร้างการหมุนของแสงในรูปแบบที่สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของออร่ามนุษย์ ขณะที่เราหายใจเข้าและออก
อ๋อ
มันคือการออกแบบที่เลียนแบบจังหวะของชีวิตจริง ๆ ครับ
กลไกข้างในนี่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ แต่มันก็ทำให้สงสัยว่า ในทางปฏิบัติแล้วเราจะเอาภาพนี้ไปใช้เดี่ยวๆ หรือว่ามันต้องทำงานร่วมกับอย่างอื่นด้วย ในข้อมูลพูดถึงระบบที่ชื่อ Organic ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมันทำงานได้ทั้งสองแบบเลย แต่เมื่อภาพ Aura Clearing เนี้ยถูกนำไปใช้ในระบบ Orgonic Dimension มันจะทำหน้าที่พิเศษขึ้นมา คือเป็นสนามรีเซ็ตกลางของทั้งระบบเลย
สนามรีเซ็ตกลางหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่า พลังงานของภาพนี้จะหมุนวนในทิศทางตรงกันข้ามกับสนามไฟฟ้าที่สะสมอยู่ในอากาศ และก็ตัวเรซินของอุปกรณ์นั้น
อืม
ๆ ทำให้เกิดการสลายตัวของไฟฟ้าสถิต หรือ electrostatic discharge ที่เป็นเหมือนขยะพลังงานที่สะสมอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยพลังงานที่อุดตันออกจากระบบทั้งหมดเลย
อ๋อ เหมือนกับการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ หรือเคลียร์โต๊ะทำงานที่รกๆ ก่อนจะเริ่มทำงานชิ้นสำคัญ เพื่อให้ทุกอย่างมันปลอดโปร่งแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ใช่เลยครับ เมื่อสนามพลังงานโดยรวมมันโปร่งและนิ่งขึ้นแล้ว มันก็จะไปกระตุ้นให้คลื่นพลังจากภาพอื่น ๆ ที่อยู่ในระบบ Orgonic Dimension ทำงานได้อย่างมีระเบียบแล้วก็เต็มที่มากขึ้น เหมือนเป็นการเตรียมพื้นที่ให้สมบูรณ์แบบที่สุดก่อน
แล้วเรื่องการทำงานร่วมกับคลื่นเสียงล่ะคะ ที่พูดถึง Silent Scalar หรือ ดี เอช เอฟ Frequencies อันนี้ก็น่าสนใจมาก
จุดนี้น่าทึ่งมากครับ เมื่อเปิดคลื่นเสียงเหล่านี้ไปพร้อม ๆ กับมีภาพ Aura Clearing อยู่ในระบบ ระบบจะเข้าสู่สภาวะที่เขาเรียกว่า Zero Distortion Mode
Zero Distortion Mode โหมดไร้การบิดเบือน โอเคค่ะ ข้อมูลบอกว่ามันทำงานเหมือนห้องไร้เสียงสะท้อนหรือ anechoic chamber ในระดับพลังงาน นั่นนั่นเป็นคำกล่าวอ้างที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ มันหมายความว่า แค่มีภาพนี้อยู่จะเปลี่ยนคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของสภาพแวดล้อมได้เลยเหรอคะ พอจะมีคำอธิบายที่จับต้องได้มากกว่านี้ไหมว่ามันทำได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ต้องถามเลยครับ คำอธิบายคือ สนามพลังของ Aura Clearing จะเข้าไปปรับสภาพทางแม่เหล็กและไฟฟ้าของสภาพแวดล้อม ให้อยู่ในค่าที่สมมาตรและก็เป็นกลางพอดี
อ๋อ
พอมันเป็นกลางแล้ว เสียงที่ถูกปล่อยออกมาจึงไม่มีอะไรให้สะท้อนหรือรบกวนในระดับพลังงานละเอียดได้เลย เสียงจึงออกมานิ่ง สะอาดและก็บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
มันไม่ได้เปลี่ยนกฎฟิสิกส์ของห้องนะครับ แต่การสร้างสภาวะสมดุลทางพลังงาน ที่ทำให้การบิดเบือนเกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนเหมือนเราทำให้น้ำนิ่งสนิทจนไม่มีระลอกคลื่นไปรบกวนสิ่งที่อยู่ในน้ำนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้ว คือมันสร้างสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อให้คลื่นเสียงแสดงศักยภาพของมันออกมาอย่างเต็มที่ โดยไม่มีเสียงรบกวนในระดับพลังงานเลย เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกลไกที่ซับซ้อนกันมาพอสมควร คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วทั้งหมดนี้ส่งผลต่อความรู้สึกของคนเราอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือกลไกทางกายภาพที่เกิดขึ้นเบื้องหลังความรู้สึกนี้ครับ เขาอธิบายว่าการสัมผัสกับพลังงานจากภาพนี้ จะไปกระตุ้นการไหลเวียนของไอออนประจุลบในผิวหนัง แล้วก็ในชั้นน้ำที่อยู่ระหว่างเซลล์ของเรา
เดี๋ยวค่ะ ไอออนลบ เหมือนที่เราได้ยินในเรื่องเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมคะ แต่ยังติดใจอยู่ว่า แล้วประจุบวกส่วนเกินที่ร่างกายต้องปล่อยออกมันมาจากไหน แล้วความเครียดทางอารมณ์มันมาสร้างประจุบวกในร่างกายเราได้ยังไงคะ
ใช่ครับ คือคอนเซปต์เดียวกันเลย ประจุบวกส่วนเกินมักจะมาจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ อี เอ็ม เอฟ ที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงความเครียดหรืออารมณ์ที่กดดัน ก็สามารถสร้างสภาวะที่เป็นกรด แล้วก็ประจุบวกส่วนเกินขึ้นมาในร่างกายได้เช่นกัน
อ๋อ อ
พอร่างกายเรามีประจุบวกมากเกินไป มันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ เกิดการอักเสบได้ง่าย เมื่อร่างกายเราปล่อยประจุบวกเหล่านี้ออกไป ก็จะสามารถรับเอาไอออนประจุลบ ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ แล้วก็ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย เข้ามาแทนที่ได้ดีขึ้นครับ
แปลว่ากระบวนการทางกายภาพที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์นี้เองที่นำไปสู่ความรู้สึกปล่อยวางทางอารมณ์ในที่สุด มันคือโซ่ตรวนที่เชื่อมกันอยู่นี่เอง
ถูกต้องครับ นั่นคือการเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุด ข้อมูลสรุปภาพรวมของประสบการณ์ที่ได้รับไว้อย่างชัดเจนว่า Aura Clearing คือสนามแห่งการปล่อยวาง มันไม่ได้ทำงานด้วยการผลักสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปด้วยแรง แต่เป็นการละลายสิ่งเหล่านั้นออกไปด้วยแสง
ละลายด้วยแสง เป็นคำที่สวยงามแล้วก็เห็นภาพมากเลยค่ะ
ในจิตใจ เขาเปรียบเทียบความรู้สึกนี้ไว้เหมือนกับอากาศยามรุ่งอรุณหลังฝนตก
อืม
ที่ทุกอย่างจะสดชื่น สะอาดสะอ้านทำให้ร่างกายรู้สึกเบา หัวใจรู้สึกโล่ง แล้วความคิดก็ชัดเจนขึ้น เป็นสภาวะที่ทำให้เรารู้สึกถึงความบริสุทธิ์ของการมีตัวตนอยู่จริง ๆ เป็นความรู้สึกที่ว่าฉันสะอาดและสมบูรณ์พอแล้ว โดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับ
ถ้าให้สรุปตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ มันก็เหมือนกับว่า ภาพนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับพลังชีวิตของเราเลย คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่ในรัศมีของมัน สนามพลังของมันก็จะค่อยๆจัดการกับมลภาวะที่มองไม่เห็น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าสถิตที่อุดตันในร่างกาย อารมณ์ที่วนซ้ำอยู่ในใจ หรือความหนาแน่นของพลังงานที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ สรุปแบบนั้นคือหัวใจของมันเลย
เอาละค่ะ จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ เราก็ได้เห็นแนวคิดของภาพพลังงานที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมาก มันคือการผสานศาสตร์ของรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ คลื่นความถี่ของสี แล้วก็หลักการของคลื่นสเกลาเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า สนามฟอกอากาศของพลังชีวิต โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือการสร้างความรู้สึกโปร่งเบาและสมดุลให้กับผู้ใช้งาน
และมีอีกประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำซึ่งมาจากส่วนท้ายของเอกสารเองนะครับ คือเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าข้อมูลเหล่านี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นความรู้ด้านสุขภาพแบบองค์รวม และการบำบัดด้วยพลังงานเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการวินิจฉัย รักษาโรค หรือให้คำแนะนำทางการแพทย์ใด ๆ ซึ่งผมว่าเป็นการแสดงจุดยืนของแหล่งข้อมูลที่ชัดเจน และมีความรับผิดชอบมากครับ
ค่ะ เป็นข้อควรจำที่สำคัญมากจริง ๆ และก่อนจะจบกันไปวันนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยค่ะ จากแนวคิดทั้งหมดที่เราได้คุยกันมานี้ ถ้าเรามองข้ามเรื่องประสิทธิภาพที่เขาอธิบายไปชั่วครู่หนึ่งนะคะ การมีอยู่ของเครื่องมือแบบนี้ มันน่าจะสะท้อนถึงความต้องการลึกๆ ในยุคปัจจุบันของผู้คน ที่กำลังมองหาวิธีการชำระล้างสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่หมักหมมอยู่ในใจ หรือแม้แต่คลื่นพลังงานต่างๆ ที่เราสัมผัสอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวัน มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับโลกที่มองไม่เห็นเหล่านั้นบ้างหรือเปล่าคะ